รักนะครับมาอยู่กับผมแบงค์กับเกม เอ็น เอฟ ที Starmon ที่อยู่ใน บี เอส ซี นะก่อนในเลยคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำเพื่อลงทุนคิดวิเคราะห์แยกแยะไต่ตองกันเหมือนเดิมห่างหายกันไปนานนะครับเพื่อนๆสำหรับเกม Starmon ก็ไม่ได้ทำคลิปรีวิวเลยนะครับตอนนี้เกมสามารถเล่นได้นะครับใน แอปนะครับในมือถือเพื่อนๆมากดตรง Play to Earn นะจะเป็นในเรื่องของ เอ พี เค นะครับในการดาวน์โหลดก็ติดตั้งปกติเลยนะครับส่วนตัวผมเล่นใน BlueStacks เออก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ วิธีการล็อกอินนะครับจะใช้ในเรื่องของตัว คิว อาร์ Code เดี๋ยวเราไปพูดถึงในตลาดกันนะโดยหน้าโดยรวมนะครับในหน้าเว็บไซต์ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับเออแต่สิ่งที่น่าตื่นเต้นก็คือตลาดของตัว Starmon นั่นเองนะครับมีตัวละครเยอะพอสมควรระบบคล้ายๆในเรื่องของตัว Axie นะครับแต่ผมไม่อยากพูดถึง Axie เท่าไหร่เลยถ้าพูดถึงแล้วมันก็จะพูดถึงราคา เอส แอล พี ใช่ไหมครับเพื่อนๆใครที่จะเข้ามาเล่นนะครับก็ต้องคำนึงถึงนะครับว่าเกมแนวเนี้ยนะครับที่ที่ผ่านมานะครับไม่เคยรอดสักเกมเลยนะถ้าเป็นรูปแบบคล้ายๆ Axie จะมาฆ่า Axie อะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเกมล่าสุดเพื่อนๆดูในเรื่องของตัว Yo Hero นะครับตอนนี้ Yo Hero นะครับรายได้ต่อวันอยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าบาทถึงสามสิบบาทเองนะครับในเรื่องของตัว Reward นะครับตอนนี้เกมถ้าพูดง่ายๆก็คือไม่ได้ปิดนะครับแล้วก็รายได้มันได้อยู่ที่เดือนละแปดร้อยนะครับสำหรับ Yo Hero อะไรประมาณนี้นะสำหรับใครที่จะเข้ามาเล่นเกมนี้นะครับเพื่อนๆก็ดูคลิปนี้ไปก่อนละกันว่าเออรายได้มันโอเคหรือเปล่าส่วนตัวผมอ่ะผมยังงงนะครับยังงงในเรื่องของตัวเหรียญอ่า GST นะครับเหรียญนี้คือเป็นเหรียญที่เราได้ในเกมนะเออเดี๋ยวผมจะไปเปิดเกมให้เพื่อนๆดูหรือว่าอะไรเลยเออแล้วก็ตรงในเรื่องของ Show คิว อาร์ นะครับตรงนี้จะเป็นในเรื่องของตัวล็อกอินนะตรงนี้ผมไม่สามารถเปิดให้เพื่อนได้นะครับวิธีของผมก็คือ Copy ในเรื่องของ คิว อาร์ Code นะครับอ่าเอาไปใส่ใน BlueStacks แล้วก็ล็อกอินผ่านในเรื่องของตัว BlueStacks นั่นเองนะก็ตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของตัวตลาดนะครับตอนแรกผมก็ยังงงตัวละครนะครับว่ามันเล่นยังไงหรือว่ามันอะไรนะครับแต่อย่างแรกเราต้องเลือกธาตุนะครับหรือตัวละครที่เราชอบก่อนก็อ่าผมอาจจะเล่นธาตุไฟธาตุน้ำแล้วก็ธาตุดินนะครับเดี๋ยวเลือกธาตุไฟนะครับแล้วก็เอาราคาต่ำที่สุดราคานี้อ้างอิงอ้างอิงในเรื่องของตัว บี เอ็น บี นะครับเพื่อนๆคุ้นๆไหม <laughs> นะครับคุ้นๆนะผมก็ไม่ผมก็จะไม่รู้นะครับเพราะผมไปดูต่างประเทศอ่ะก็ มีคนเพิ่งรีวิวไปล่าสุด สองสาม วันที่แล้วนะครับเออยังไม่เห็นคนไทยนะครับเออเนี่ยยังไม่เห็นคนไทยเอ่อทำในเรื่องของตัวรีวิว gameplay เท่าไหร่วันนี้เราก็ศึกษาไปด้วยกันเลยเออนะว่ามันดีหรือไม่ดีนะครับตัวละครตอนนี้นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเหรียญนะครับเอาเป็นถูกที่สุดเนี่ยตอนนี้ผมก็เจอตัวนี้นะครับก็เป็นธาตุไฟนะครับเออเนี่ยก็ธาตุไฟนะครับมีสองอันแต่ตัวเนี้ยจะเป็นเอ่อจะมีธาตุไฟแล้วก็ธาตุในเรื่องของตัวดราก้อนนะครับเนี่ยเพื่อนๆก็ดูธาตุตรงนี้ก็ได้นะครับเอออันนี้คือมีสองธาตุนะครับตัวละครหนึ่งมีสองธาตุนะครับเพื่อนๆถ้าราคาแบบใกล้ใกล้เคียงกันหรือไม่ห่างกันมากผมแนะนำให้เป็นสองธาตุดีกว่าเพราะว่าในเกมอะเรื่องธาตุอะนะครับมีโอกาสชนะได้สูงนะโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะซื้อตัวนี้เลยนะครับตัวนี้นะครับผมผสมพันธุ์มาแล้วนะครับสองครั้งก็คืออ่าผสมครั้งเออผสมพันธุ์ได้ทั้งหมดเจ็ดครั้งนะครับคล้ายๆ Axie <laughs> แต่ไม่แน่ระบบอาจจะดีกว่านะครับ เราก็พูดเหมารวมไม่ได้นะครับ เกมเราเล่นแบบเป็นเกมนะครับ เพื่อนๆเราจะไปซีเรียสว่าเฮ้ยราคามันเท่านู้นเท่านี้นะครับ อย่างที่ผมเคยให้โซแกนไว้ว่าเน้นสนุกไม่ผูกกำไรนะครับ เออนะเราแบบ คือคิดว่าเป็นรายได้เสริมก็ได้นะครับ อย่างโยฮีโร่ผมได้เดือนละแปดร้อยถึง หนึ่งพัน ผมก็ยังเล่นอยู่นะครับ เออแต่ไม่ได้ทำคลิปเพราะว่า เออทำไปมันก็ราคาไม่ถูกใจเพื่อนๆอยู่แล้วนะครับ อ่ะกดซื้อเลยนะครับ ก็ใช้ในเรื่องของตัว บี เอ็น บี ซื้อนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมขออ่าถ้าคลิปมันบางทีจังหวะมันหายการพูดหายไปนะครับ ผมก็ login เอ่อตัวของ MetaMask แล้วก็ตัวของ Hardware Wallet นะครับเพื่อนๆอ่ะโอเคเดี๋ยวผมขอเข้า Hardware Wallet นะครับ ตอนนี้ผมก็อยากให้เพื่อนๆนะครับอ่าถ้าใครยังไม่ได้ใช้ Hardware Wallet นะครับ ก็ศึกษา Hardware Wallet แล้วก็หามาใช้กันนะเพื่อนๆ เสียน้อยเสียมากนะครับ เออใช้กันเยอะๆ เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับ โอเคนะครับ ผมจะซื้อตัวนี้นะครับ เออผมเรื่องชื่อตัวละครถ้าผมแบบไม่ไม่ไม่เก่งก็ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> บราวนะครับบราวเรียกว่าบราวแล้วกันนะ โอเคนะครับ ราคา ศูนย์จุดสาม นะครับ จัดไป ผมมีอยู่ หนึ่งจุดหก นะครับเพื่อนๆ ผมก็เผื่อไว้แล้วแหละนะครับ พวกค่าแก๊สค่าอะไรอย่างนี้ จะซื้อไปทั้งหมด สาม ตัวนะครับ อ่า โอเค หนึ่งตัวนะครับ เรียบร้อยละ เดี๋ยวรอมันยืนยันนะครับ แล้วต่อไปก็จะเป็นธาตุน้ำต่อกันเลย ส่วนตัวผมว่าตัวละครแบบมันมันดูดีนะ เออ นะครับ แต่แต่ถ้าถ้าพูดถึง skill ล่ะนะครับ เพื่อนๆก็คลิกเข้ามา จริงๆต้องควรศึกษา skill ด้วยนะครับ เพื่อนๆ ตรงนี้คือ skill นะ เออ แต่ผมแต่ผมเน้นถูกก่อนไง เพราะว่าถ้าเราไปดู skill อะราคามันจะแพง เออ เพราะในเรื่องเรื่องของตัวเกมอะผมยังไม่ได้เข้าไปเล่นในเรื่องของตัว gameplay แบบเต็มเต็มที่นะครับ เออ แต่พอเราเล่นเต็มที่เรารู้แล้วนะครับ เรารู้ว่า skill มันใช้แบบนี้หรือว่าแบบนี้ เออ แล้วไอตัวของ พี วี พี มันได้ในเรื่องของตัว reward โอเคนะครับ เราก็อาจจะมาจัดทีมใหม่ อะไรแบบนี้นะ โอเค ต่อไปจะเป็นธาตุน้ำนะครับ มีหลายธาตุเกิน มี dragon ด้วย มีไอซ์ มี dark นะครับ แต่ dark นี่น่าสนใจมากเลยอ่ะธาตุน้ำนะครับ ตั้งเป็น low นะ ก็เอาเป็นตัวที่ราคาแบบว่าไม่ห่างกันมากนะครับ ตัวนี้ โอ้โห ตัวนี้แบบว่าเพิ่มมาแค่นิดนึงนะครับ ราคาพอใกล้ๆเคียงกันนะครับ เออ ตัวนี้จะเป็นธาตุน้ำแล้วก็ธาตุในเรื่องของตัวน้ำกับน้ำแข็งนะครับ เพื่อนๆ มันมีน้ำอย่างอื่นไหม มีแล้วก็มีน้ำ มีน้ำกับพิษนะครับ เออ น้ำพิษ สายพิษน่าเล่นนะจริงๆ เดี๋ยวผมจะเอาตัวพิษแล้วกันนะครับ เออ น้ำพิษ เพราะว่า เออ น้ำกับไอซ์อ่ะ น้ำ เออ ไอตัวของไอซ์มันก็คือน้ำแข็งอยู่แล้ว มันจะเป็น skill นะครับ อย่างไอตัวเนี้ยเดี๋ยวผมกดแปลเพื่อนๆด้วยกันนะครับ อ่า เต้นระบำฝนนะครับ เรียกฝนห้า turn นะครับ แล้วก็ทรายหมอกนะครับ ขว้างทรายเพื่อลดอัตราการ อ่า กระแทกนะครับ แล้วก็ยิงลูกไฟนะ ไฟบอล อ่า ไล่ในเรื่องของ อ่า โกดไฟนะครับ เป้าหมายให้เผาไหม้ อันนี้น่าจะเป็นในเรื่องของการติด อ่า ติด อ่า status นะครับ หรือว่าเป็นการ burn นั่นเอง มันเป็นการเผาอะเออ มันเป็นพิษนะครับ เพื่อนๆ skill นี้โอเคมากเลยว่ะ อันนี้เป็น เป็นเหมือนเป็น อ่า เป็นธาตุน้ำนะครับ แต่เป็น skill ไฟ <laughs> ไม่สมบูรณ์แบบนะ ไม่สมบูรณ์แบบนะครับ เออ ก็เอาตัวนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราซื้อตัวนี้เลยดีกว่า ส่วนตัวผมก็ชอบพิษอยู่ละ อ่ะ เดี๋ยวซื้อไปเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวก็เพื่อนๆเห็นนะครับ นี่เราผมต้องกดยืนยันในฮาร์ดแวร์ด้วย โอเคนะครับ ตอนนี้ก็รอ ก็ซื้อทั้งหมดสามตัวละครนะครับ เพราะว่าผมเห็น อ่า เห็นเขาใช้สามตัวละคร ก็เลยต้องซื้อสามตัวละครนะ แต่ แต่ตอนที่ไปต่อสู้อ่ะ มันใช้แค่ตัวละครเดียวนะครับ เออ อันนี้ก็รอไปดูในเกมนะครับ ต่อไปจะ ต่อไปจะเป็นธาตุดินนะครับ เพื่อนๆ ก็อ่ะตั้งโรงเหมือนเดิมนะ ธาตุดินนะครับ เราจะ อ่า ไอตัวนี้จะมีในธาตุความมืดนะครับ แล้วก็จะเป็นธาตุ Earth ด้วย เอ่อ Dark Earth แล้วก็จะเป็นในเรื่องของ Dark Glow นะครับ อ่า ส่วน Dark Earth Dark Glow นะ ตรงนี้ก็ อืม น่าจะตัวนี้แหละ โอเคสุดละ แล้วก็ยังไม่ ยังไม่เคยผสมพันธุ์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู skill สักนิดนึงนะครับ อ่า skill นะครับ ในเรื่องของตัวทักษะโกนะครับ อัน skill แรกนะ เรียกว่า skill แรกแล้วกัน โจมตีเป้าหมายด้วยความเร็วสูงด้วยลูกศรสีทองนะครับ แหลมคม ต่อไปจะเป็นในเรื่องของตัวสายฟ้านะครับ ทุบตีเป้าหมาย ด้วยหมัดนะครับ ด้วยหมัดสายฟ้าแหละ แล้วก็พายุใบไม้นะครับ อืม โอเคนะ โจมตีเป้าหมาย ภายใต้การ ปลอมตัวของน้ำด้วยความเร็วสูง ต้องใช้การโจมตีครั้งแรก อ๋อ นี่ต้อง ต้องเรียกโจมตีครั้งแรก โอเค เออ แม่งน่าศึกษามากนะครับเพื่อนๆ <laughs> เออ เรื่องของ skill นะครับ แต่ผมเน้นถูกก่อนนะ เพราะว่า เอ่อ โดยรวมเรา เรา detail อะไร เรายังไม่แบบว่ายังไม่แน่นพอ เขาเรียกว่าอะไร ยังไม่มีครูนะครับเพื่อนๆ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราซื้อไปนะครับ จริงๆงบมันก็ผมเอามาเกินด้วยซ้ำ บี เอ็น บี อ่ะ อ่ะ โอเคนะ เรียบร้อยนะครับ ทั้งหมดสามตัวละคร อ่ะ เดี๋ยวก็รอยืนยันนะครับ ทีนี้เราก็ไปเอา คิว อาร์ code นะครับ ถ้าใครเล่นในมือถือนะครับ เพื่อนๆ ก็ อ่า เราเข้ามาตรงนี้ อ่า ตัวนี้เดี๋ยวเราดู เอ็น เอฟ ที ก่อน เอ็น เอฟ ที ยังไม่มานะครับ อ่า ทำไมมีแค่สองตัวเพื่อน <laughs> อ่า เดี๋ยวดูใหม่ refresh อีกรอบนึง อ่า เอฟ สาม ตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ย คือเหรียญเนี่ยเราจะได้เหรียญนี้นะครับ แล้วก็ขั้นต่ำในการถอนนะครับ ก็คือ สามร้อย นะครับ เพื่อนๆ จะได้ภายใน เจ็ดสิบ อ่า เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง คือเหรียญเนี่ยผมลองไป search หาใน PooCoin ในอะไรต่างๆนะครับ มันไม่มีจริงๆครับ มันไม่มีราคาเหรียญในตัวเนี้ย เออ หรือว่าเหรียญในตัวเนี้ยนะครับ มันขายได้อย่างเดียว นี่ผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าสิ่งที่ผมเจอก็คือเหรียญเดียวก็คือเหรียญของ อ่า Starmon นะครับ เนี่ย เหรียญเนี้ย เหรียญ Starmon เลย แต่เหรียญของตัว อ่า จี ที เอส เนี่ย ผมหา contract ไม่ได้จริงๆนะครับ พยายามหาใน white paper ก็ไม่มีเว้ย อ่ะ เดี๋ยวเราลองดูนะ ถ้า ถ้าเอาเป็นในตัวของ ตัวของไอ้นี้นะครับ เพื่อนๆ แล้วก็เข้าในเรื่องของ อ่ะ เอาตัวนี้แล้วกัน เอ้า ไม่ใช่ ผิดอัน ตืดตืดตืด อ่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คราคา เอาวางไป นี่ไง Starmon ตอนนี้ราคาอยู่ที่โหราคาแบบแต่ก่อนอะนะครับ ขึ้นไปเจ็ดเหรียญนะ ตอนนี้เหลืออยู่ หนึ่งจุดเก้า นะครับ แรงขายมากเลยอะดูดิ ก็ตกตกพอสมควรนะครับ แต่ผมว่ามันก็ถือว่าแพงนะ เออ เพราะว่ามันต้องคือการการผสมพันธุ์นะครับ มันต้องใช้อ่ายี่สิบนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบ ตัวของ Starmon อะเพื่อที่จะเพื่อที่จะเอาสร้างตัวละครนะครับ เพื่อที่จะแบบ ผสมพันธุ์ตัวละครออกมาอีกหนึ่งตัวนะ ก็ราคาลงพอสมควรเลยนะ แล้วก็เหรียญอีกหนึ่งตัวนะครับ จะเป็นเหรียญของอ่า GST เนี่ย เหรียญเนี้ยผมพยายามหาแล้ว มันจริงๆมันต้องได้ contract ของกระเป๋านะ ถึงจะหาได้นะครับ เอ่อ เนี่ยมันเจอแต่เหรียญนี้ เหรียญนี้ไม่ใช่นะครับ เหรียญนี้มันคือเกมอีกเกมหนึ่งที่ผมไปดู น่าจะเป็นเกมเกี่ยวกับเอ่อ Star สักอย่างนะครับ กันกัน Star มั้งถ้าจำไม่ผิด อืม เนี่ยเหรียญของ GST เนี่ย นะครับ เออ เนี่ยผมเจอแต่เหรียญเนี้ยเหรียญเดียวเว้ย แต่เหรียญอื่นๆยังไม่เจอนะ ก็เดี๋ยวเราไปลองเล่นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมออกก่อนตรงนี้นะ เดี๋ยวผมขอเปิดนะครับ ตัวของ BlueStacks นะครับ นี่หน้าจอ เดี๋ยวหน้าจอตรงนี้เลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆ ขี้เกียจกดแคปอีกแล้ว <laughs> อ่ะนะครับ ตอนนี้ผมได้โหลด Starmon เข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็เกมอื่นๆ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็จะมีในเรื่องของ Crypto Miner นะครับ แล้วก็จะมีอ่า Force Fortnite นะครับผม เออนะ Fortnite ไอเกมนี้อ่า เกมนี้เกมฟาร์มเนี้ยผม ไม่ดีกว่า มันอยู่คนละ chain กันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเข้า Starmon ก่อน อ่ะ Starmon นะครับ ตรงนี้สามารถนะครับ สามารถให้กับ เอ่อ ให้ scholar เล่นได้นะครับ เพราะมันเป็น คิว อาร์ code นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมขอ login เลยนะ อ่า complete เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ เรียบร้อยนะ เนี่ยนะครับ เกมมันจะประมาณนี้เลย โอเค เดี๋ยวมันจะ sync นะครับ นี่ตัวละครผมเข้ามาแล้วครับ อ่า เดี๋ยวขอผ่อนเสียงเกมนะครับเพื่อนๆ อ่า เสียงเกมแม่งก็ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีในเรื่องของตัว Avenger นะครับ แล้วก็ Arena นะครับ ตัวอันนี้คือตัวละครของผมนะครับ Energy เอ่อ Energy นะครับ ก็ ยี่สิบทับยี่สิบ นะครับ แล้วก็มี quest ให้ทำ อ่า quest ของเรานะครับ ก็ login นะ แล้วก็สู้ในในในตัวของการผจญภัย สิบ นะครับ สิบ นะ มันจะเป็นเป็นเอ่อสิบ ครั้ง แล้วก็ชนะในเรื่องของตัว พี พี นะครับ อ่า ในเรื่องของตัวสัปดาห์แล้วก็เดือนอ่ะ ยังไม่มีนะครับ นี่ quest มีประมาณนี้เลย คล้ายๆ คล้ายๆเลยใช่ไหมอ่า Starmon ของเรานะครับ มีทั้งหมด สาม ตัวนะครับเพื่อนๆ ก็ตามนี้เลยที่เพื่อนๆเห็น แล้วก็ทีมนะครับ เออ ทีมตรงนี้เราต้องสร้างก่อนนะครับ new team นะ เออ นะครับ อ่ะ ทีมแรกนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ เอ่อ ตัวเราจะเอาตัว แป๊บนึงนะธาตุไฟใช่ไหมธาตุไฟ อ่าเราเลือกตัวนี้ไปก่อน แล้วก็ธาตุไฟนะครับ ไฟกับ dragon นะแล้วก็อันนี้ อ่าสามารถตั้งชื่อทีมได้นะครับผมจะตั้งเป็น Bank Parin ญาเออ Bank Parin แล้วกัน Bank Parin อ่านะครับ เรียบร้อยนะครับ save ทีมนี่เราได้หนึ่งทีมแล้วนะครับอ่ะแล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะไปประจนภัยนะครับฟังก์ชันต่างๆก็น่าจะไม่มีละนะครับนี่ตรงนี้น่าจะเป็นอันดับนะครับเป็น ranking เหมือนเดิมเลยแล้วก็จะมีในเรื่องของตัว reward นะครับที่จะแจก <laughs> เหมือนเหมือนมากเพื่อนเฮ้ยแต่มันมันโอเคนะผมเห็นคนไทยไม่ได้เล่นกันนะครับเดี๋ยวเรื่องรายได้เรามาดูกันแล้วกันนะครับเพื่อนๆเพราะว่า เอ่ออย่างที่ผมบอกนะครับไอเหรียญอ่า จี ที อ่าไอตัวของ GST เนี่ยมัน มันยังไม่เห็นนะครับยังไม่มันยังไม่เห็นราคาโอเคนะ โอเคนะครับด่านแรกนะครับอ่าเดี๋ยวเราก็กดสู้เลยนะครับ มีมีอ่าเราสามารถ record ได้ด้วยนะครับแต่ละด่าน อ่าตรงนี้นะครับ อ่าเราก็กดไป อ่าเจอนะครับต่อก็ต่อสู้ กดเดิน จะเป็นด่านแบบนี้แหละกดเดินแล้วก็เลือกตัว monster นะครับชิส หมดดีโอ้โหภาพก็เท่ อ่าเราส่งตัวนี้ไปก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีในเรื่องของตัวเลือดนะครับแล้วก็เวลาเพื่อนๆเห็นปะมันส่งไปได้แต่ตัวละเอ่อทีละตัวละครนะ แต่แนะนำว่ามีสามตัวดีที่สุดครับ อ่าตัวนี้เราจะใช้ skill เนี่ยเราก็เลือกก็ได้ อืมอ่ะโอเค Thunder ครับ จิช ตายเลยทีเดียว อ่ะโอเคนะครับเรียบร้อยละ อ่ะอันนี้เราชนะแล้วนะครับ victory เรียบร้อยง่ายไหม เฮ้ยทำไมมีตัวละครเดียวก็เล่นได้แล้วนี่ <laughs> นะครับนี่แล้วก็มีในเรื่องของเลเวลนะครับ อ่าแล้วเราก็ได้ในเรื่องของตัว reward นะครับมาสอง อ่าแล้วก็เหลือพลังงานนะครับพลังงานก็ลดไปหนึ่งนะครับแล้วก็ energy นะครับจะเอ่อ regen นะครับตอน เจ็ดโมงเช้านะเพื่อนๆนี่นะครับเราก็เล่นด่านต่อไปเลย ก็ด่านนะครับนี่ แต่ตอนนี้คือมีด่านเท่านี้อยู่นะครับกดยังไปไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นด่านต่อไปเลย ถ้าสู้ไม่ได้เราก็ถอยกลับมาด่านต่อไปเออด่านหลังก็ได้นะเพื่อนๆ โอเคนะครับ หยุดไม่ได้ด้วย มันเดินตรงไปอย่างเดียวอะ <laughs> จริงๆอะกดเข้าตรงนี้คือไปหน้าไปหน้าต่อสู้เลยก็ได้นะ โอเคนะครับ ตัวแรกที่เราจัดนะมันจะเอาตัวแรกมาก่อนถ้าเราแพ้มันก็จะเอาตัวที่สองลงนะครับ โอเคต่อสู้เลยเอาตัวนี้ skill สองดีนะครับถ้าเอ่อ อันนี้ต้อง skill สองเหมือนเดิมครับ ตากตายแหละทีเดียวตายอยู่แล้ว เรียบร้อย <laughs> ง่ายว่ะ <laughs> เออแล้ว อ้าวอ๋อมันมีตัวที่สอง อืมโอเคนะครับอันนี้แพ้ธาตุน้ำแพ้น้ำ อ่าโอเคเรียบร้อยละ อ่ะเดี๋ยวก็ตัวที่สามมา สองตัวที่สามมาเพื่อนอ้าวจบแล้วเหรอ อ๋อตรงนี้จะเป็นในเรื่องของตัว manual เหรอ แปลว่าอย่างนี้ auto ได้เหรอ โอเคนะครับ level up แล้ว นี่ โอเคแล้วก็สู้ต่อนะครับทั้งหมด สิบครั้งนะครับเพื่อเพื่อ quest รายวัน ไปเดินไปต่อ อ่าอันนี้ อ๋อนี่ไงมันมันเริ่มมีตัวละครหรือว่ามีตัวของ เอ็น พี ซี เยอะละ ฟิช แปลงร่าง ฟิช เล่นง่ายวะคือประเด็นคือเรารู้เรารู้เลยนะครับว่า skill skill ไหนมันมันมันแพ้ทางเราเลือก skill นั้นเลยอะนะครับ เนี่ยนะครับเนี่ยตัวนี้ก็เรียบร้อย ตัวที่สอง อันนี้คือธาตุอะไรน่าจะเป็นธาตุไฟปะ อ่าโอเคนะครับ Storm Life Storm เหรอ อ่ะเอา Thunder ไป Thunder ไปปกติ แพ้ทางเพื่อน เรียบร้อย <laughs> ตายเลย ทีเดียวนะครับ อ่าสู้ต่อสู้ต่อเอ้ยเดี๋ยวผมลองไปเล่น พี วี พี ให้เพื่อนๆดูดีกว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับอันนี้เพื่อนๆน่าจะรู้ระบบคร่าวๆแล้วนะ อ่าเดี๋ยวเราต่อตรงนี้ชนะแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอกลับไปในเรื่องของตัว arena นะครับเพื่อนๆ ก็ภาพนี้แม่งสว่างมากเลยอะเล่นซะขาวเลยนะครับ <laughs> อ่าตัวของนี้ ยังไม่มีนะครับอันนี้เรากด refresh ได้ ยังไม่ได้หรอนี่ไง อันนี้เราสู้ไปอ่าไปสามละ ตอนนี้โทเค็นเรามีหกใช่ไหมเพื่อนๆนี่ที่มันโชว์นะครับ แต่ตรงนี้ยังไม่ขึ้นกระเป๋าอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อสู้ arena ตอนนี้ ranking นะครับเราอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะ ก็เราสามารถเลือกตัวละครได้นะครับว่าเราจะเอาตัวไหนลงก่อนผมก็จะเอาตามที่ผมตั้งไว้แล้วกันนะ โอเคนะครับ เจอตัวอ่า เจอ ranking ใกล้ๆกัน อย่างนี้ไปทำตัวดีๆเดี๋ยวเนาะ หาตัวดีๆแบบมาลง สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ อันนี้น่าจะรอผู้ต่อสู้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ dungeon โอเคนะครับมาแล้ว confirm อ่ะ ปล่อยล็อก ล็อกไปสู้กับมันล็อก นะครับ อ่าเลือดหูอ๋อพอๆกันอันนี้น่าจะเป็นในเรื่องของตัว skill นะครับเพื่อนๆ ตัว skill นะ อันนี้เดี๋ยวผมจะเลือกอ่าธาตุน้ำเออเลือกน้ำเลือกน้ำไปก่อน ลบข้อหนึ่งแม่งเอ้ย โอ้โหรุนแรงรุนแรงดู damage มัน ชิบ ผมติดสถานะด้วยอ่ะดูดินี่นะผมติดสถานะนะครับ อ่าอันนี้ไป น่าจะเอาพิษมาก่อนว่ะ เออผมน่าจะเอาตัวพิษมาลง ไม่เป็นไรนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้โหรู้แล้วมันแพ้อะไร ไอ้นี่เล่น skill เดิมอ่ะมันเล่น skill เดิมซ้ำๆเลยอ่ะ อืมอันนี้สามารถนี่ได้นะครับเปลี่ยนตัวของ monster ได้ อืมอันนี้แปดเก้า เก้าสิบ อ่ะ เราลองทุก skill สี่ โอ้โหเฮ้ยแป๊บนึงดูเลือดก่อน ดูเลือดก่อนดูเลือดก่อนเอ้ยเรานำเรานำ ย้ำย้ำย้ำ skill แรก อันนี้อันนี้ผมน่าจะโจมตีก่อนเพื่อนๆอ่าเห็นปะ มันใช้ skill เดิมแหละ เนี่ยมันใช้ skill เดิมจริงๆ <laughs> ผมว่า bot bot นะครับ เนี่ยถ้าดูเลือดจริงๆอ่ะผมผมไอ้นี่นะเลือดผมเยอะกว่านะครับ อ่าโอเค เอ่อถ้า skill เนี่ยผมจะโจมตีทีหลังนะครับแต่แรงมากนะเอาเป็น skill สามไป มันจะโจมตีก่อน ในเรื่องของระดับ skill แหละผมว่าอันดับที่เราวางไว้ เฮ้ย โหยอ๋อมันมันลดไปติ่งหนึ่งว่ะ อย่างนี้ไม่ได้การละ เอ่อ สี่สิบ ร้อยยี่สิบ อืมอ่ะเอา water ไปดีกว่า เราเลยไม่รู้เนาะว่า combo มันเป็นยังไงนะครับเออเดี๋ยวผมต้องไปศึกษาเพิ่มเพื่อเพื่อเก่งในเรื่องของตัว combo นะ เอ่อ Thunder ไม่ได้ Thunder เล่นไม่ได้เลยอ่ะ มันไม่ได้แพ้แพ้สายฟ้านะครับ เอ่อเอาไปย้ำไปอีกหนึ่งครั้ง โอ้แรงเว้ย จะตายแล้วมันจะตายแล้ว โอ้โห เรียบร้อยแพ้เพื่อนๆโอ้โหโคตรแรง ผมติดสถานะด้วยเนี่ยผมเหมือนผมติดสถานะเลย โอ้โหผมตายครับ เอื้อ อ่า สามตัว <laughs> เฮ้ย สามตัวต้องสู้ขนาดนี้เลยเหรอ และใช้ได้ skill เดียวด้วยนะตัวนี้ ตาย ไปซะ โอเค มันยังไม่ได้ใช้ skill ไง น่าจะเท่าๆกันครับ ทีนี้ดู skill มันไม่ได้ด้วย โอ้โห เปลี่ยนตัวได้ปะ ตัว อ๋อ ตัวนี้ผม ผม dead ไปแล้ว เอากลับไม่ได้ด้วย ไป ต้องใช้แหละ ไฟบอล อุ้ม ตายคาที่ โห ถ้า พี วี พี โอ้โห โอ้โห โคตรแรง แม่งโคตรแรง โอ้โห ไอ ไอ skill นี้มัน skill ของนาย ไอ ที่ผมเคยดูดราก้อนบอลนะครับ โอเค มันแรงอะแรงพอๆทั้งคู่อะนะครับ อันนี้ผมน่าจะแพ้ท่าเต็มๆ ดูดิ ตายเลย สุดท้ายละ skill ก็ใช้ได้ skill เดียว จริงๆมันใช้ skill อื่นได้แหละเพื่อนๆ โอ้ เอื้อ โอ้ skill แรงมาก นี่ <laughs> โอ้ลดนิดเดียว นี่ไงติดสถานะ นี่มันมันได้มันได้อะไรเพิ่มไม่รู้เนี่ย แล้วแต่มันติดสถานะนะครับ อ่า ตายผมตายอยู่แล้วแหละ ไม่รอดละ ฝนเอ้ยมันเป็น skill buff หรอ ไอ้พวกนี้เป็น skill buff เพื่อนๆ ตายแล้วผมตายแล้ว เออ มีมีตัวแรก โธแบงค์ผมก็ว่าอยู่มันใช้ skill ไม่ได้มันคือ skill มันเป็น skill ที่แบบเนี่ยครับเพื่อนๆฝนตกอ่ะเพื่อนๆเห็นไหม เออ ไอเราก็คิดว่ามันทำไมมันขายถูก โอเคนะครับ นี่เราลดลบไปสิบเจ็ด ก็คือเราต้องชนะทั้งหมด อ่า เท่าไหร่ครับเพื่อนๆ ห้าเกมนะ แล้วก็ตัวตัวที่น่าเอาไปจัดลงก่อนน่าจะเป็นตัวอื่นๆนะครับ เออ ก็เดี๋ยวเราดู skill เพิ่มเติมสักนิดนึงแล้วกัน <coughs> skill แม่งแบบว่าไร้สาระมากอะ่ะ คือสองตัว สองตัวนี้คือ skill ไม่ดีนะครับ มันเป็น skill buff หมดเลย มันมี skill โจมตีแค่หนึ่ง skill นะ เออเนี่ยมันทำให้ผมรู้เลยนะครับว่าว่าเป็นแบบนี้ <laughs> โอเคนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมก็ขอตัวไปหาซื้อตัวเพิ่มสักนิดนึงนะครับ บี เอ็น บี เหลือ เพราะว่าถ้าแบบตัวละครกากๆแบบเนี้ยมันน่าจะไม่สนุกนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปอยู่ในด้านนั้นนะ เดี๋ยวผมขอปิดเสียงก่อนแล้วกันนะครับ พับลงไป โอเคนะครับ ก็อย่างที่ผมมีตัวของ เอ็น เอฟ ที นะครับ ไอตัวนี้เหรียญยังไม่ได้ยังไม่ได้นี่มา น่าจะยังไม่ขึ้นนะ เราต้องกดเคมก่อนครับ เออ มันต้องไปอยู่ในเกมก่อน แล้วก็ เออ นี่ตัวละคร ตัวละครนี้ดีสุดนะครับ แล้วก็สองตัวละครเนี้ย สรุปแล้ว skill นะครับ อ่า skill เนี่ย ผมว่ามันน่าจะเป็น skill buff อันนี้คือ นี่ อันนี้คือโจมตีได้อย่างเดียวนะครับ อันนี้นี่ไง ยิงลูกไฟใส่ฝ่ายตรงข้าม อันนี้คือเรียกฝนห้า turn นะครับ อ่า เพิ่มพลังน้ำและลดพลังไฟนะครับ แปลว่าเราสามารถเรียก เอ่อ เรียกไอ้ตัวนี้ได้ได้ก่อนนะครับ เพื่อจะไป buff ในเรื่องของตัวตัวของอ่าธาตุน้ำนะ หรือว่าใช้ skill น้ำนะครับ ส่วนในเรื่องของตัว skill ทรายอ่ะนะครับ เพื่อลดอัตราการกระแทก น่าจะลดในเรื่องของตัว damage นะครับ ถ้าถ้าเป็นภาษาอังกฤษน่าจะ damage ป่ะ เออ อ๋อ อันนี้คือฮิตนะครับ เออทำให้ค่าฮิตลดลง สรุปแล้วโจมตีได้ skill เดียวนะครับสำหรับตัวนี้ เออ นะ อันนี้คือเพิ่งรู้เลยนะครับ ผมคิดว่าตัวละครแม่งแบบ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ใช้ skill เอ่อ skill ที่สองได้มั้งถ้าจำไม่ผิดเมื่อกี้นะ นะครับ เรียกสายฟ้า เออ skill ที่สอง นอกนั้นก็ขว้างทรายใส่ฝั่งลดอัตราการกระแทกนะครับ เรียกแสงนะครับ แสงแดดห้า turn เพิ่มพลังไฟและลดพลังน้ำ อ๋อ ก็คือใช้ skill นี้นะครับ ใช้ skill นี้แล้วก็สลับตัวเพื่อจะไป skill โจมตี เป็นตัว support ทั้งหมดสองตัวเลยนะครับ เออ อันนี้เร่งความเร็วทำให้ร่างร่างกายคุณสว่างขึ้นเพื่อความเร็ว โอเคนะครับ สรุปแล้ว buff ทั้งหมดสาม skill นะครับ โจมตีได้ skill เดียวทั้งหมดสองตัวเลย <laughs> ไปวางขายนะครับ วางขายแน่ๆนะครับ แต่เฮ้ยเพื่อนๆอยากจะอ่าจะผสมพันธุ์ก็ได้นะ เออ ผมรู้แล้ว ถ้าถ้ามันทำให้เราเวลาแบบลงสนามจริงมันทำให้เรารู้นะครับ เพราะตอนแรกผมก็ยังงงในเรื่องของตัว skill ไง เออ เนี่ย พอพอทีเนี้ยเราจะจะได้มาเลือกในเรื่องของตัว skill ที่โอเคกว่านะครับ นี่ อันนี้คือโหการโจมตีล้วนๆเลยอะโหตัวนี้โคตรดีอะโอ้แล้วมันแบบกลายร่างแล้วนะเพื่อนๆ เราสามารถอ่าอีโวนได้นะครับอ่าตัวไหน ตัวนี้เหรอ แล้วก็เลือก อ๋อ นี่ไง ใช้ทั้งหมด หกสิบ SMON นะครับ นี่ แล้วก็เราแต่เราต้องเลือกตัวมาด้วยนะ ตัวของอีกตัวหนึ่งนะครับ เออ นอกนั้นไม่มีละ ทำไมมันมีแค่ตัวเดียววะ อ๋อ ตัวนี้ได้ อืม เนี่ยครับ ตัวนี้ได้ สามารถ อีโวได้นะครับ โอเคนะครับ เพื่อนๆ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับเกม อ่า Starmon นะครับ เดี๋ยวผมก็ขอตัวนะครับ ขอตัวไปเล่นด่านนี้ก่อน แล้วก็ตัว พี วี พี นะ ผมน่าจะต้องจัดตัวไอตัวของ buff ลงไปก่อนนะครับ สองตัว buff แล้วก็ตัวโจมตีลงไปทีหลัง ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมนะ ถ้าใครที่เล่นอยู่นะครับ ก็มีแนวทางมีอะไรก็สามารถบอกผมได้ ส่วนตัวสำหรับผมชอบนะครับ เพื่อนๆก็สนุกดีนะ สนุกดีนะครับ ดูดิภาพสวยพอสมควรเลย แล้วก็เป็นเกมที่ในอนาคตอาจจะมีคนที่เล่นเยอะมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ในเรื่องของตัวรายได้ ผมพยายามหาในเรื่องของตัว contract เหรียญแล้วอย่างที่เพื่อนเห็นเหรียญ GST นะครับ เออเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่าเหรียญนั้นอ่ะมันเป็นยังไงนะเพื่อนๆ ก็ถ้าใครที่รู้นะครับ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้นะตรงนี้นะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกัน เอาไว้เจอกันใหม่ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม บ๊ายบายจ้า